น้องแมวข้าวผัดนะครับน้องแมวข้าวผัดน่ารักน่ารักนะครับผมนี่นะครับผมน้องแมวข้าวผัดนะครับผมดูหน้าตาหน่อยสิ หล่อไหม จะหล่อหรือจะสวยเนาะนะครับผมน้องแมวข้าวผัดนะครับผมนี่นะครับผม มันนอนบนโต๊ะนะครับผม มอง <coughs> แสดงว่าเล่นเหนื่อยนะครับผมเล่นเหนื่อยนะครับผมจอมซนนะครับผม เล่นเหนื่อยนะครับผม จะหลับแล้วน้องแมวน้องแมวจะหลับแล้วนี่โอ้ เห็นอะไรเนาะเห็นอะไรเนาะนะครับผมขี้ดื้อจอมซนเห็นมดนะครับเห็นมดนะครับผมฮึบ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 กระโดดจุดนี่ โอ้ตาดีมากๆเลย เห็นไหมเห็นไหมโอ้เล่นมดครับเล่นมดนะครับผมเล่นมดน้องแมวนะครับผมเล่นมดนะครับผม เล่นมดเล่นแมลง เล่นมดเล่นแมลง ดูหัวนะครับดูหัวนะครับผมหัวดำนะครับหัวดำ หัวดำดำไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับผม น้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผม นี่นะครับผม เห็นใครเนาะนะครับเป็นใครเนาะนะครับผม กระโดดกระโดดกระโดด ไม่กระโดดนะครับไม่กระโดดนะครับผม จะกระโดดไหม มานั่งรอคนให้อาหารนะครับมานั่งรอให้คนให้อาหาร น้องแมวครับน้องแมว